ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ยกแขขยายความกว้างมาพอแล้วนะครับ แล้วก็ละแขทิ้งแขมาแล้วนะครับ สำหรับที่พี่น้อง สงสัยนะครับว่าเราจะต้องยกแขมา มากแค่ไหนนะครับสำหรับความกว้างที่เราต้องการนะครับ พี่น้องก็วัดจาก จุดกอก้นเนี่ยมาครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างที่ ผมละแขทิ้งแขไปเนี่ยครับก็อยู่ที่ 22 เซนนะครับแขสุดท้ายอยู่นี่นะครับ ก็จะได้ความกว้าง 44 เซนนะครับ44 45 เซนก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็ คำนวณตามนี้นะครับถ้ากว้างจริงๆก็ นี่ครับ 40 เซนกว่าๆครับ ก็จะกว้างอย่างนี้นะครับ คือเราวัดเอาครึ่งหนึ่งครับที่เรายกแขขึ้นมาแล้วเราก็ ละแขทิ้งแขเลยนะครับอู้โทษโทษโทษ นี่ครับ